สวัสดีค่ะ นลินทร์ ไพศาลสุทธิเดช ที่ปรึกษาการขาย บริษัทสยามนิสสันเซลส์ จำกัด สาขาเพชรบุรีตัดใหม่ วันนี้จะพาไปพบกับ Almera Turbo รุ่น V นะคะ Almera Turbo รุ่น V ตัวนี้สิ่งที่ได้เพิ่มขึ้นมาจากตัวเดิมก็คือ กระจกข้างพับอัตโนมัติเวลาล็อกรถ หน้าจอ Android Auto จากเดิมจะเป็นแค่ Apple CarPlay และถุงลมนิรภัย สี่ จุด จากเดิมจะมีแค่คู่หน้า สอง ราคาอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจดูรถหรือทดลองขับเรียนเชิญที่โชว์รูมนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ